นี่เป็นโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุด นะฮะในจังหวัดยโสธรอำเภอไทยเจริญนะครับ แล้วก็เข้ามาภายในนะฮะ ว้าวโหใหญ่จริงๆนะครับใหญ่มากๆนี่นะครับ คุณอู๊ดก็ไปอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากนะครับเป็นโบสถ์ที่ทำจากไม้สักเนาะ ใช่ไหมไม้สักใช่ไหมครับ
ชุมชนเราได้ก็ร้อยสองปี
ร้อยสองปีแต่ตัวอาคาร
ครับ ก่อนจะมีหลังนี้จะมีอยู่ทางพิพิธภัณฑ์ครับสองสามหลังแล้ว
อืม
เป็นหลังเล็กๆเท่ากับหนึ่ง
เป็นไม้ตะเคียนและไม้แดงนะครับ
ครับ
นี่รูปพระเยซู
กางเขนใหญ่ซึ่งพระเยซูเจ้าก็เป็นไม้กันเกลาเหมือนกัน ส่วนพระเยซูเจ้าก็เป็นไม้สัก
อืม
สั่งจากกรุงเทพนะครับ
อ่าครับแล้ว Last Supper เนี่ยฮะพระกยาหาร
อันนี้ก็ สามหมื่นเลยแหละ
อันนี้ใช้ไม้อะไร
ก็เปิด อันนี้เป็นไม้กันเกลาเหมือนกัน
กันเกลาเหมือนกันสั่งเขาทำแกะสลัก
ครับ เอารูปภาพ ให้เขา
The Last Supper เลียนแบบภาพของเลโอนาร์โด ดาวินชี
เดี๋ยวนี้หมู่บ้านเราก็ยังไม่มีพิธีนะครับ
ไม้กางเขนนี่เพิ่งสร้างใช่ไหมฮะ
มาจากกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพเขาเอามาให้
ครับเอามาให้เขาบอกว่าเขาบริจาคห้าแสน
อืม โอ้ คุณอู๊ด
เขาบริจาคห้าแสน
ภาพนิ่งใช่ไหมที่นี่ใช้เวลาสร้างเจ็ดปี
ครับ ครับ
อายุหกสิบปี
ใช้ทุนใช้ทุนเจ็ดพันบาท
ฮะ
อ่าใช้ทุนเจ็ดพันบาท
จริงป่ะ เมื่อหกสิบปีที่แล้ว
ครับผม
อ๋อเจ็ดพันบาท
เขาใช้ ซื้อสับ เฉพาะตะปูแล้วก็น็อตนะครับ
แต่ไม้เอาที่นี่
ทุกอย่างเราหาได้นะครับ
อืม
เป็นไม้ มาสมัยใหม่มาบูรณะเฉพาะหลังคาเนี่ยแล้วก็ผนังตรงนั้น โอ้ยหมด เยอะเลยครับหลายล้าน
เออ ตอนเริ่มต้นก็ไม่แพงเนาะ
ครับ แต่ว่ามัน
แต่เจ็ดพันเมื่อก่อนก็เอาเรื่องเงิน
ต้องใช้เครื่องทุนแรงสมัยใหม่นะครับ
อืม
แล้วไม้ก็หายากด้วย ครับ
ช่วยกัน สีไม้เชอร์วูด สมาชิกเต็มๆนี่กี่คนนะฮะประมาณ
เป็นพันนะครับ
พันคนเลยเหรอในห้องนี้จุได้พันคนเหรอฮะ
วันคริสต์มาสนะครับ
ครับผม
คนละล้นเลยนะครับ
อ๋อ
คริสต์มาสนี่
ปีนี้จัดไหม
จะ
จัดอยู่แล้ว
จะ
ตรงด้วยตรงวันเสาร์ด้วยคนยิ่งเยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่มาจากไหน
อ่าถ้ายอยจากจากกรุงเทพนะครับอ่า
อ๋อครับอ๋อคนกรุงเทพมา
ครับ
อืมน่าชื่นใจเนาะ
เขาจะไปไปเที่ยวที่สงขลาเหมือนกันนะครับเที่ยวสงขลา
อยู่ที่ไหนนะฮะสองคอนมามรณสักขีน่ะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะมาแวะที่นี่นะครับ
อ๋อที่นี่ก่อน
แล้วก็ไปโน่น
สองคอนมีอะไรนะผมผมขับรถผ่านเร็วมากเลยไม่ได้แวะ
นะครับ
เป็นเป็นอะไรฮะ
เขาก็เป็นโบสถ์ใหญ่นะครับ
เหมือนกัน
อ่า
ติดแม่น้ำโขงเลย
ใช่
อืม
จากการสถานมนสักขี
ครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ทูตสวรรค์มิคาเอล
ครับ
นี่ก็ทำใหม่อีก
ทำใหม่
หลังคาที่นี่ใช้ไม้ถึง แปดหมื่น แผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากๆบริเวณนี้เป็นร้านค้านะฮะของที่ระลึกเดี๋ยวเราไปดูที่นั่นนะครับ